เอา สวัสดีพี่น้อง มาพอกันในเสาร์วันที่ 26 พฤศจิกายน65พี่น้อง มื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าละพี่น้อง มาป่าบ้านโนนทอง เอามาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้สิหมานบ่มื้อนี้ เอาสปอบ
สวัสดีจ้าวันนี้มาพ้อกับสาวปอกัตนาอีกคือเก่าจ้า วันนี้มาตาม เห็ดป่าบ้านโนนทองเด้อจ้า มาลุ้นมาติดตามมึงจ้าว่าสิได้สิหมานบ่
เมื่อวาน มาหลายเติบเนาะ
หมานไรเติบ
เอาลุ้นนำกันพี่น้อง เอา เก็บก่อนพี่น้อง
ดอกเหล็กแหกหมานจ้า
เอา หลังสามอีกสองดอกพี่น้อง
ดอกงามเนาะดอกใหญ่
เอา
หลังสามจ้ะพี่น้องเห็นแล้วเด้
เพิ่งน้ำอ้อยก็มีพี่น้องบัน
หลังสามก็มี
เอามันเอาบ่ได้
<laughs> นี่จ้ะพี่น้อง
งามแฮงเนาะ
เห็น
ดอกนึง
นี่ สามดอกเนาะ
หลังสามพี่น้อง
หลังสามดอกหนึ่งจ้าพี่น้องอุ้ยส่งมาแต่เสาเนาะ
เอา
เอาพี่น้องพอของดำ
เห็ดทาน
<laughs> ของดำเนาะ <laughs> คือบ่หมูใหญ่เลยฮะ เห็ดขาวดินจ้า โอ้ยดอกใหญ่อันสอดดอก
เอา ถ้าผีก็มีเด่น
อะไรล่ะ
เดี๋ยวลูกขาบงู <laughs> ระวังเนี่ย ขาวดินดอกนึงพี่น้อง
งามๆจ้ะพี่น้อง
เอา หลากเห็ดเด้อพี่น้องบัน
<laughs> สารพัดเนาะ ขาวดินจ้ะพี่น้องสองดอก
สีขาวนี่มันจะเห็นไว้เนาะ
แมนแหนมเห็นไก่เด้ เฮ้ยพี่น้องเลย
ดอกแบบงามเลย
<laughs> งามคักขนาด เฮ้ย
ดอกนาคาใหญ่เนาะ
ดอกเดียว <laughs> ดอกนาคาใหญ่คือคนไทย เฮ้ยพี่น้อง
ดอกนี้ให้งามเนี่ย
อยากได้รุ่นนี้แล้วพี่น้องแค่กระตาเนาะ ครับ
ขาวดินกับพวกขาวดินพี่น้อง
<laughs> จะสิเก็บเห็ดยังเนาะ เฮ้ย
อุ้ยดอกหน่อยมัน
ดอกหน่อยเป็นแสมๆมีวุฒสารพัดเห็ดเนาะ
ตอนสอนเนี่ยเนาะ
พี่ กันนะ
เฮ้ย ดอกนี้แห้งคักแห้งบานนี่พี่น้องเลย
สอนคักพี่น้อง
เอา สีสันนี่งามขนาดพี่น้อง
สุดยอด สุดยอดโอ้ยนี่เฮ็ด ข้ามหน่อย ถึงข้ามหน่อยจ้า โอ้สารพัดเฮ็ดเด้อพี่น้องเลย
เอา อีกดอกหนึง เดี๋ยวถ่ายรูปกันมาหนึ่ง เอา
สะอ่อนคักเนาะเฮ
ดอ้กงามแฮง
ย
เอา สภาพอากาศใดเฮ็ดก็เริ่มออกพี่น้อง ออกสารพัดเฮ็ดเลย ฝนเพิ่นตกแถบคู่มือพี่น้อง เอาสปอบยางก่อนนะพี่น้อง สองดอกงามๆเลย เอา
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ถึงสีขาวสีแดงเนาะ
แม่น สะอ่อนคักจ้า ขาวก็มีแดงก็มี อ๋อมันได้สองตาเด้อมื้อนี้ตานะ
คือว่าละ <laughs> พี่น้องก็ไล่ๆพี่น้อง
อ้าวสารพัดเฮ็ดดีๆรอตัวละพี่น้องเพิ่งคัดสรรเพิ่งเหลืองเด้อจ้ะ
เอาตามดอกพี่น้อง
สามดอกเคียงกันเลยพี่น้องตัวนี้เคียหลม <laughs> ดอกนึงจ้ะ
เอา เก็บเลยสักป๊อบ
ป่อนเด้อเนาะ
พุ่นดอกหนึ่ง
ป่อนขนาดได้แนวนี้
เตรียมซองตาพี่น้องมื้อนี้ คือบ่
คือ
เอามันมาเอาโหลดแล้วเนาะ
หวาย นี่ผมใจ
เอา
มาถ่ายดู
เก็บเลยเก็บเลย
งามขนาด เท้าดิน
หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าคนก็หลายคือกันเนาะ
คนเอ้ยสุดยอดเนาะเฮ้ย
อยู่ไสล่ะ ใส่ใบตองเนาะโอ้
มึง เฮ้ยสวงเลยพี่น้องพี่แม่นหมดตลอด
พุ่น
เด้อนางเด้อรถเด้อค่ะสึ่งเลย
ดอกนาคาใหญ่เนาะ
เฮ้ย
โอ้
พี่น้องเอ้ย
เอาดอกได้ก่อน
แม่นเอียงเนาะบาน มาโผดมาโผดแท้เนาะ เบิ่ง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 นำกันเด้อพี่น้อง โผดโผ
ข้างในเลยเนาะ
เอ้ ย
ตูมกัน
โอ้ยบ่เคยเห็นเห็ดปานพี่น้องเอ้ย
ดอกนาคาใหญ่สำเนาะ
เฮ้ยดอกนาคาอยู่
เอาเก็บเลย
โอ้ย
เอาข้างในก่อน
โอเคเอาใส่ก่อนนะโอ้ย ตากล่องกะไปบ่ถึกทางพี่น้อง
จากสิไปทางดอกได้ก่อน
เพิ่นก็ฟังเฮ็ดคือกัน
เอาตูม
ไอ้
นี่สองตูม
โอ้สองตัวนี้โอ้ย โอ้ยพี่น้อง
เอา เก็บเลยสปอบ
บ่ทาแล้วกล่อง ทาบ่ได้
บ่ทัน
ทาบ่ได้ทาบ่ได้ โอ้ยทั้งโคน
อยู่ทางโพนพี่น้องบ้าน เบิ่งเด้อสิพาไปเบิ่งทางโพนพี่
ไปเบิ่งในต้นหาตอนทั้งโคนนั่นเพราะว่ามันเฮ็ดไข่แม่นบ่
จักแม่นเฮ็ดอีหยังเนี่ย ดอกหน้าคาใหญ่แห้งคุณ พี่น้อง มาเก็บเอาเด้อสปอบ ห่วย นี่ก็แม่นพี่น้องทางใต้ใบตอง
ปฏิโทปฏิถังพี่น้องเอ้ยเห็ดขาวดินทางเพิ่น
ว่ามันเฮ็ดเดือนหกเนาะ
โอ้ยมันเป็นเห็ด ออกใหม่ แม่นหมดอรดเนาะ มาอยู่หม่องเพิ่นผู้เถอะแต่เนาะบัด มุลีนจะมุลีน
สองดอกเอาปะ
ว้าวมีเสื้อ
เป็นเสือเนาะตูมหนึ่งพี่น้อง สีขาวสีแดงพี่น้อง
สารพัดเนาะ
สารพัดสีแห้งมานี่
ดอกแบบใหญ่เอ้ยว่ามันเห็ดเขาไข่
โอ้ คักแห้งบ่
เฮ้ย มึงทีละมึงเตรียมมึงเตรียมมึงเตรียม
พี่น้อง เบิ่งขาทีละ
มึงขาพี่น้อง
เอาให้ได้สองตาเลยสปอบ
สอง โอ้ยได้อยู่แล้วละแต่เบิ่งติล่ะมาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้สองตาบ่ ยังดอก
ดอกหน่อยก็เป็นตาหักเด้อพี่น้อง
คือยังดอกเดียวหึล่ะ <laughs> อุ้ยแค่นั้นตันเด้อพี่น้อง
แต่บ่เฝ้าเพิ่นเป็นหมู่เด้อเพิ่นนี่
แม่น
เนาะ ขาวดินพี่น้อง ใส่เฮ็ดล่ะ
ขาสั่นขาสั่นแต่ว่าขาใหญ่
ขาสั่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ดอกนึง สิเก็บตัวได้ดอกพี่น้อง
ดอกแบบงามเลยพี่น้อง อันดอกนึง
จุ่ม
ดอกตูมมัน โอ้ยคุณบันนี่ สองดอก เอา
เลยเนาะ ใจผู้เก็บ
เห็ดเพิ่งเขา
เพิ่งเขาหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง
เอาพี่ดอกนึง
ดอกนึงจ้ะ
เอา ดอกหนึ่งดอกงามๆ เอา ข้าวดินดอกหนึ่งพี่น้อง เอา เฮ็ดหยังสปอบ เอา มีหลากเฮ็ดอีดีตน
เอาพี่น้อง
เผิงอีกำเผิงแค่รอดพี่น้อง
<laughs> ช็อกโกแลต
<laughs> โอ้ เผิงช็อกโกแลตหลง
ตนาเว่าพีด
<laughs> ข้าวดินพี่น้อง เอาว่ามันดอกเดียว สองตน เอาได้ดอกเดียว ดอกหนึ่งพี่น้อง เอา ข้าวดินพี่น้อง 3-4 ดอก เอา เพิ่งข้ามหน่อยพี่น้อง
เพิ่งข้ามเพิ่งเขาจ้าบางคนเกินเพิ่งเหลืองจ้ะ สองดอกงาม
เอา เห็นห่างๆพี่น้อง
<laughs> แดงข้ามดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย
ดอกหน่อยเพิ่น
ปุ๊กไว้ โอ้ย เขาโครงการพี่น้อง อันละครึ่ง
เอา บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเล่นโกนพี่น้อง อยู่แถแล้วนะ เอ้ย
สะท้อนมองเงาใหม่
เป็นหยังคือเอาเปิดไฟหาอยู่นี่มัน
มึงเด้อ
ไปเดี๋ยวนี้
สะท้อนบ่
เขาทำคลิป
โอ้เขาก็ลืมไปว่าบ่
แบบงามเลย
<laughs> ดอกแบบใหญ่ขาแบบใหญ่ สะอ่อนแฮะ
โอ้ อันนั้นมาเบิ่งในเป็นจอม
เอ้ย
<laughs>
คักครับพี่น้อง
นำมาจนหว่า
<laughs>
<laughs> บัดสิพอพี่น้องเอ้ย
พอว่ายากเนาะ
แม่นเอ้ยเหงา หลุนจักตาแน่นอนตนาเนาะ
มือบัง
เฮ้ย แต่ว่าสิได้แต่ขาเน่าเนาะ
ขาเน่า เอาสองดอกเลยพี่น้อง
ขาวดินจ้ะ โอ้จะเลี้ยงข้าวก็มาเก็บขาวดินต่อพี่น้องโอ้สะอ่อนเห็ดแห้งมานี่
พอแล้วบ่
โอ้ยขาแบบใหญ่เลย
นั่นเฮ็ดหยัง
เฮ้ยเผิงแดงค่ะ
โอ้ย
สะอ่อนโบ๊ะบะเนี่ย
ขนาดแนมบักไก่นี่ยังเห็นอยู่เนาะ
เอาพี่น้อง ดอกแบบใหญ่
โอ้ย
เอาตอนดอกได้พี่น้องเอ้ย
เห็นไว้อีกอยู่เด้ข้างหลัง
บ่ไปแต่นะเพิ่นเพาะไว้ว่าแต่ดอกไงพี่น้อง
ยังอีกอยู่ดอกหนึ่งเอา
เออ
ผึ่งแดงเด้อบัน
เฮ้ยขาเป็นขาพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นเห็นดอกเดียวพอโอ้ยน้อย
เห็ดข้าวดินพี่น้อง เอา ดอกแบบงามเลยพี่น้อง เอา
พี่น้อง ว่าสิกินเขา <laughs> พี่ดอกนึง
ว่าสินั่งกินข้าวพี่น้อง
โอ้ย
มันคือเกิดอยู่กลางทางเลยเนี่ย
เพิ่นก็เกิดโซ่ซื่อๆหั่นละ ทั้งสำเด้อจ้ะ
เอา ความสมบูรณ์ของธรรมชาติพี่น้อง เอา เห็ดเผิงข้าไหลก็มีเด้อพี่น้องบัน ดอกแบบงามเลย เอาเผิงน้ำอ้อยพี่น้องบัน
คือบ่มีเป็นหมู่นี่ล่ะ พอมองแล้วดอก
เอา
เห็ดเผิงเก่าน้อยพี่น้อง
มานสารพัดเห็ดละพี่น้องบัน
สารพัด โอ้ยของแข็งเลยนี่ โอ้ยฝน
โอ้
ตักตักตัก
บัดสิมานกับบ่ยากเนาะ โอ้ย
นี่ดอกหน่อยเพิ่นเฮ้ยนี่ ดอกน้อยดอกน้อย
เอา
เลยเนาะ ย่างจนว่าพี่น้องเอ้ย เลี้ยงข้ามเด้อจ้า หมานละเด้อจ้าอันนั้นเอาบ่ได้มันเถา
เอา ขาใหญ่แห้งพี่น้อง
<laughs> หันพอมองละดอกพี่น้อง
หันคือเห็นหมองละดอกกัน
เนาะ บ่เป็นหมูเป็นหยังเลย เพิ่งเลี้ยงข้ามดอกนึงพี่น้อง มันงามจ้า ขาวดินจ้า
ข้าวดินพี่น้อง
โอ้งามเนาะ ตุ่มๆ ดอกนึงจ้าเอาเสียวสองตาบ่คือพี่น้องเอ้ยพี่น้องหลาย
เอา สำรวจป่าใหม่พี่น้องบัน ป่าใหม่ไม้ใหม่ ไม้บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง เฮ็ดข้าวดินคือเก่าแล้วพี่น้อง
<laughs> นี่บ่วิทย์อันเฮ็ดข้าวดินดอกจ้า เอาคือเก่าละพี่น้องงามแฮะ
เอา มันเฮ็ดข้าวดินก็ดีแล้วพี่น้อง คุณนะ
เต็มตาแล้ว
เก็บไปเก็บมาสิเต็มตาเนาะ
แมน
ดอกหนึ่ง
ดอกนึงจ้ะโอ้ยมันจุ่มนึงพี่
เอาเก็บเลย
จุ่มนึงจ้า
เอา
เอาทางนี้ก็ได้
ทางไหนอีก
ยันเหยียบ สองดอกจ้ะโอ้ยขาวดินมีแต่ดอกใหญ่ค้างงามพี่น้อง
สองดอกเลยเนาะ
โอ้ ของยากเลยเด้อจ้ะ โอ้ยผีตัวหนากล่องเขามาบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง
มันตุ่มมัน ตามตุ่ม
โอ้ยเลี้ยงหลาดฝาดเลย ช่วงแล้วล่ะพี่น้อง สามดอกจ้ะ
เอา
สองดอกงามๆจ้า
ผลดอกหนึ่ง
สองจ้า
เอา
ขาวดินมีให้เก็บไปเรื่อยๆเนาะตะนาเนาะ
ดอกงามๆพี่น้อง เอา สำหรับคลิปวันที่26พฤศจิกายน65พี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนเฮ็ดก็ถือว่าได้ หลายเติมเนาะสปอมเนาะ
ตาหนึ่งจ้า
ส่วนมากสิเป็น เฮ็ดข้าวดินคือเก่าล่ะพี่น้อง
ขาวดินให้ลังสำ
เฮ็ด ลังสำเฮ็ด
ถึง
ก็ได้หลายเติมเนาะมื้อนี้เนาะ เอาสปอม เดินทางกลับเฮา
สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวปกตนาของเจริญลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสองเราปลากัตนาไว้นำมีเด้อจ้า
ส่วนยอดใดยอดมันก็ถือว่ามันพอสมควรพี่น้องมัน ส่วนมากสิเป็นเห็ดข้าวดิน เพิงแดง หลักๆก็สิเป็นเห็ดขาวดินนี่แหละพี่น้อง
เต็มตาอยู่เนาะ
เอา ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเนี่ย หาคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม